สวัสดีครับบอฟแฟร์สามามอีกแล้วตอนนี้หมดใหม่มาสูงและฟ้าเดี๋ยวมาทดสอบกันครับผมไปลุย ลุยเกมสกตีนอะไรแต่งปืนไม่ได้แต่แต่งในเกมได้ด้านไหนของมันด้านเดิมเลยแด่แค่มาเปลี่ยนระบบใหม่เฉยมาบ่ห้องเดิมนะครับ ด,ดันเดิมดันเดิมเปลี่ยนโหมดอีกสวยนัดนแรกครับน้องตาดีกาเกินแมนสะโกบเดงลอยตัวไม่มีสะโกบไอหนายืน <c oughs> เเปียนทั้งปีเลยยายางพี่พี่ไ,ได้สุไงครับหมดรับฟ้านี่คือ แผนที่เดดิมมจะเเปลี่ยนหกิดหลังอะไรเกิดหลังตูดไปตูดเกิดหลังตูดโดนระเบิดโดนระเบิดยุ่งมากแ้วไรเดย์บอมก็เล่นไรไรเดย์บอมก็มาไรเดย์บอมไหน เปลี่ยน,นได้แล้วเหรอเออเคยเปลี่ยนไอพีเนี่ยนะเราเล่นหมดเอายิง,งทะลุอหล็กก็ไม่ได้ตะไคายเหล็กไม่ได้เออต้องยิงครูไม้ครับกระปูลเหล็กมันยิงทะลุไม่ได้เลยมึงออกมาสิเว้ยได้แต่หลอยออกมาออกมาไอ้สัตว์ Up the wood charge. Enemy securing. We're taking charge of the other Get in and uh, yes, oh maintain so oh. position. fire Multiple movers. Enemies taking Bravo. Enemies taking alpha. เอาหลังอีกแล้วลูกซองภาคสามเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรกากเกมก็ยังทำไม่นี่ตุ้งยิงสอ,งอยะกาไปหมดเลยไม่ต้องใจโอ้ยโดนยิงดาบตลอดเลยเนี่ย ไอ้ควยแปะไทรก็ไม่รูจริงด้ว,รวยรถถังเลยโผล่มาี่โผล่มาโผล่มา Bravo. Oh. We're losing out. the bird? Fire, enemy has captured two objectives. To fire. Watch it. You're good. You're good. Hey. We're losing Charlie. Take hey, me. Enemy. During objective Bravo, the enemy took Charlie. We're taking. We're taking Bravo! We're taking. We're taking Charlie. เสียงปืนติ่มมากอะกูว่าคองมันเพิ่รมการยิงครับผมเสียงกินลิมมากอะเสีดังนี่บึ้มบั่มอะเกิดหลังเอกแล้ว โดนหลอ ER! อ่อยิงดาบเลยยิงยก่อนเตะไล์กันสนุนชอบมากเไล่เตไล่โดดเตไล่โดด Reloading. We're losing Alpha. alpha been We're taking Charlie. Enemy enemy. Alpha. All objectives are under enemy control. Securing objective Charlie. We're objective Charlie sure. Hey! ปืนยิงออกทีแล้วนะัดเฮ้ยเอ้ยไปโดนตัวบีได้แล้แว

ว ah. ิ่งอ้อมแมปลย่ไม่เจอใครเลยเนี่ยแม่งสลับฝั่งเกิดมอยหมดเลยโอ้เห็นตําสองครับเห็น Securing objective, Charlie. Friendly UAV online. secured two objectives. Secure all objectives. Objective Bravo is compromised. Get it back. We're taking Bravo. Enemies taking Alpha. All objectives secured. Dig in and maintain positions. Friendly SAE on the way. Alpha. We're losing Charlie. Friendly Objective Charlie is compromised. Get it back. Friendly counter UAV is online. Enemies taking Bravo.

สรุปนะครับแมปใหม่มคือเอาด่านเดิมมาเปลี่ยนหมวดเฉยมันไม่ใช่หมดมมใหม,ม่หรือหมดเดิม <laughs> แค่หมดเดิมแค่มาเปลี่ยนด่านเฉยครับน้องๆ นั้นนั่นสามสิบห้าคิวครับแต่งอะไรได้ยังเไราได้บอมฉันไราได้บอมอไราได้บอมอยู่ไหนเป็นได้หรือ,อยัง เลยเดือบอมอับลอ,อยู่ใส่ดัดอะไรกันปะคนหายได้ทำลายหมดวางระเบิดอะอะไรวะนี่สรุปยังไงหมดเดิมแผนที่เดิมเป็นหมดเฉย ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอนใหม่พัทหน้าสวัสดีครับ